สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเก็บ เถ้าสงครามนะฮะ หรือเปล่าไม่ใช่ มนตรานะครับ เป็นมนตราของ พวก คลั่งไฟนะฮะที่ปรึกษาศักดิ์สิทธิ์นั้นเกลียดนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่แมปหิมะนะฮะเดินมาเรื่อยๆเราจะมาเจอกับโซ่ใหญ่ๆนะฮะ หรือว่าทางเดินนะครับ น่าจะเป็นทางเดินหน้าผาเล็กๆนะฮะ ก่อนข้ามเนี่ยมันจะมี หัวหน้านักบวชนะครับถือแส้ แล้วก็ใส่ชุดที่มีไฟอยู่บนหัวนี่นะฮะ เราสามารถมาอยู่บนเนินนี่แล้วก็ค่อยๆส่องยิงได้นะครับ จะได้ง่ายๆนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ส่องยิงมั่งเลยไฟกับไฟอ้าวยิงเราได้ด้วยนะฮะเวลามันยิงมาเราก็หลบหน่อยนะครับ เป็นไงเล่าเอาไปกิวถึกหน่อยนะฮะ แนะนำว่าบวก ธนูมาเยอะๆนะครับ นี่ ยิงมาก็หลบไป การที่จะมาอยู่ข้างบนนี้ได้นะเราจะต้องเก็บกวาดจากพวกริ้วล้อพวกนี้ด้วยนะครับ ให้เรียบร้อยไม่งั้นมันมัด skill หนามใส่เรานะ โหดนะครับ เลือดไหลโซโซ โอ้โหหัวแตกรู้สึกว่าน้องจะหัวร้อน ไฟพุ่งพวย เดี๋ยวจะช่วยให้น้องเย็นใจ โอ้โห หัวน้องไม่เคยสระเลยใช่ไหมเนี่ย อีว่าเรียบร้อยครับ จุดยืนยิงง่ายๆไม่ต้องไฟไม่ต้องหัวร้อนนะฮะ พอฆ่าเจ้าตัวนี้เราก็จะได้ชุดเขาด้วยนะครับได้ชุดแล้วก็อาวุธนะมันจะ drop นะครับเราก็หา สการับเงินนะฮะแล้วก็กินขาไก่นะครับจะได้ drop ง่ายๆจุดที่จะเก็บก็อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นมนตรานะครับ นี่ฮะ หนามแห่งโทษทัณฑ์นั่นเองนะครับ หนามแห่งโทษทัณฑ์คาถานอกรีตของคนบาปผู้ถูกเนรเทศกลุ่มคนที่วิทยาลัยชิงชังที่สุดพวกเขาทำลายตัวเองด้วยการ เชือกหนามแห่งบาปอัญเชิญหนามโลหิตนะเลยไปตามพื้นทิ่มแทงศัตรูสามารถใช้ได้ต่อเนื่อง นะครับ คนบาปถูกหนามโลหิตขยี้ตา ต่างคนค้นพบดวงดาวโลหิตในความมืดนิรันดร์ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับ ว่าเจ้าหนามแห่งโทษทัณฑ์นี่มันใช้ยังไงนะ นี่ขอมายืนตรงนี้แล้วกันนะน่าจะถึกกว่าเจ้าพวกทหารหน้าด่านนะ นี่ วันนี้ก็เป็นขบวนยักษ์ขบวนแรกนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะฮะ แต่ก็ใช้ทดสอบได้นะครับ ว่า damage ที่ได้นะประมาณไหนนะ การโจมตีนี่ระยะไกลอยู่นะครับ แต่ว่าทำให้เราบาดเจ็บนะ แนะนำว่าให้ใส่เครื่องรางที่ฆ่าศัตรูแล้วพลังเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องรางที่ลด เอฟ พี นะฮะ ระหว่างใช้ แล้วก็ เครื่องรางเมื่อกำจัดศัตรูแล้วเราจะได้ เอฟ พี กลับมานะครับ อืม ใช้ได้ต่อเนื่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาเทสแบบว่า นี่ เออเออนะครับ เอาแบบว่ามีของบังอยู่นะครับ โอ้ มันติดล้อนะฮะ มันไม่สามารถไปได้นะครับ ก็คือระยะการเดินของเขาก็ตรงๆไปเลยนะฮะ ถ้ามีสิ่งกีดขวางก็คือไปไม่ได้นั่นเอง นี่มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเทสนะครับว่า ระยะใกล้สุดๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ จากด้านบนนะครับ นี่รู้สึกมันจะเลยนะฮะ มันต้องอาศัยระยะในการพุ่งไปและระเบิดตอนปลายนะครับ นี่มันต้องมีระยะพอสมควรนะ ประมาณ สามสี่ เมตรอย่างเงี้ย ถ้าระยะไกลนี่ชัวร์เลย ได้แน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้ได้ตั้งหนึ่งซับนะ ดีใจจังเลย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ